สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .3/1 ทุกคนนะคะ วันนี้ครูแอจะมาสอนนะคะการบวกจำนวนที่ไม่มีทดนะคะจำนวนที่ไม่เกิน 100,000 ที่ไม่มีทดนะคะโดยจะใช้แบบฝึกหัดเล่มนี้นะคะ เป็นแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่ม1เทอม1นะคะเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาข้างในกันเลยค่ะ ค่ะเราจะเริ่มเรียนนะคะในแบบฝึกหัด บทที่2นะคะเรื่องการบวกและการลบจำนวนนับไม่เกิน 100,000 นะคะโดยวันนี้คุณครูจะให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัด ในหน้าที่ 26 และแบบฝึกหัดในหน้าที่ 27 นะคะโดยการบวกอันนี้จะเป็นการบวกที่ไม่มีทดนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างที่ 1 บนกระดานกันเลยค่ะ ที่ 1 นะคะเด็กๆ โจทย์นะคะ 7,316 บวก 413 นะคะเราจะเรียก 7,316 ว่าตัวตั้งและ 413 ว่าตัวบวกนะคะโดยที่เวลาเด็กๆตั้งเด็กต้องตั้งให้ตรงหลักนะคะโดย 6 และ 3 อยู่หลักหน่วย ตั้งให้ตรงกันค่ะ 1 และ 1 อยู่หลัก 10 ตั้งให้ตรงกัน3 และ 4 อยู่หลักร้อยตั้งให้ตรงกันและ 7 อยู่หลักพันนะคะก็ตั้งให้ตรงแล้วห่างกันเล็กน้อยนะคะจากนั้นนะคะเราจะทำการบวกนะคะโดยบวกจากหลักหน่วยแล้วไล่ไปด้านหน้านะคะ เราจะมาบวกที่หลักหน่วยกันเลยนะคะ เอา6บวก3นะคะให้เด็กๆนะคะเอา6ไว้ในใจนับไปอีก3นะคะ6แล้ว7 8 9นะคะดังนั้น6บวก3เท่ากับ9เด็กๆเติมลงไปเลย เติมให้ตรงหลักนะคะต่อมาไปบวกหลัก10นะคะหลัก10ก็คือ1บวก1นะคะ1บวก1เท่ากับ2ค่ะและต่อมาไปบวกหลักร้อยนะคะหลักร้อยก็คือ3บวก4เท่ากับ7ค่ะ และสุดท้ายนะคะ7อยู่หลักพันไม่มีตัวบวกดังนั้นเราก็จะ ชัก7ลงมานะคะดังนั้นคำตอบในข้อนี้ก็คือ 7,729 นะคะให้เด็กๆตอบเป็นตัวเลขไทยให้สวยงาม นะคะตอบตอบใช้ไม้บรรทัดขีดเส้นนะอย่าใช้มือแบบคุณครูแอ้นะคะ ตอบเป็นเลขไทย นะคะ ตัวอย่างที่1เสร็จแล้วนะคะอันนี้ก็คือการบวกที่ไม่มีทดนะคะการบวกที่ไม่มีทดเดี๋ยวเรามาทบทวนหลักกันก่อนนะคะ6อยู่หลักอะไรคะ6อยู่หลักหน่วย1อยู่หลัก10นะคะ3อยู่หลัก ร้อยนะคะ และ7อยู่หลัก พันค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆตัวอย่างที่1จบแล้วค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆต่อไปก็จะเป็นการบวกแบบมีทดนะคะการบวกแบบมีทดจะเป็นแบบฝึกหัดในหน้าที่28แล้วก็หน้าที่29นะคะเราไปดูตัวอย่างที่1กันเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นการบวกแบบมีทดนะคะ ตัวอย่างที่1 2,753 บวก 7,256 นะคะเวลาที่เด็กแสดงวิธีทำให้เด็กๆตั้งหลักให้ตรงกันนะคะยกตัวอย่างเช่น3และ6อยู่หลักหน่วยตั้งให้ตรงกัน5และ5อยู่หลัก10ตั้งให้ตรงกัน7และ2อยู่หลักร้อยตั้งให้ตรงกันและ2และ7อยู่หลักพันตั้งให้ตรงกันนะคะโดยเวลาบวกเราจะเริ่มบวกจากด้านหลังไปด้านหน้าก็คือบวกจากหลักหน่วยไปก่อนนะคะเราจะเรียก 2,753 ว่าตัวตั้งและ 7,256 ว่าตัวบวก ไปเลยเราไปเริ่มบวกกันเลยค่ะ3บวก6นะคะให้เด็กๆเอา6ไว้ในใจแล้วนับเพิ่มไปอีก3 6แล้ว7 8 9เติม9ลงไป ต่อมาเริ่มบวกหลัก10นะคะ5บวก5เป็นเท่าไหร่คะ5บวก5เป็น5บวก5เป็น5บวก5เป็น10เราจะเห็นว่า มันมี2หลักนั่นเองนะคะให้เด็กๆเติม0นะคะแล้วทด1ในหลักถัดไป ก็คือหลักร้อยนั่นเองต่อมา7บวก2เอา7ไว้ในใจแล้วนับเพิ่มไปอีก2 7แล้ว8 9รวมกับตัวทด1ที่เราทดไว้ก็กลายเป็น10นะคะเด็กๆก็เติม0แล้วก็ทด1ในหลักถัดไปเหมือนเดิมค่ะซึ่งนั่นก็คือหลักพันหลังจากนั้นก็เอา7บวก2ในหลักพันแล้วก็บวกกับตัวทด เป็น10นั่นเองค่ะ ดังนั้นคำตอบที่ได้ในข้อนี้ก็คือ 19,000 นั่นเอง ให้เด็กๆใช้ไม้บรรทัดขีดให้ตรงนะ อย่าใช้มือลากแบบครูแอนะคะ หลังจากนั้นก็ตอบเป็นเลขไทยให้สวยงามค่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ?